MCDD Minecraft Server จะพาคุณท่องไปในโลกกว้างที่เต็มไปด้วยสิ่งอันตรายและความท้าทายหลากหลายรูปแบบที่จะมารอต้อนรับคุณตลอดการเดินทาง แต่อย่าได้กังวลไปเพราะเรามีไอเทมที่มีความหลากหลายอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่มีความสามารถเฉพาะหรือชุดต่างๆภายในเกมที่มีความสามารถไม่ซ้ำแบบให้คุณได้ลองเลือกใช้ตามสไตล์ผสานออปชันต่างๆให้ลงตัวในแบบของคุณเอง และยกระดับความสามารถของคุณด้วยการเรียนรู้ทักษะพัฒนา skill และอัปเกรดอาวุธของคุณให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น และไปลุยกันต่อกับ dungeon ต่างๆที่พร้อมเปิดให้คุณเข้าไปค้นหาและไปฟาร์มกันให้เต็มที่ ที่นี่มีนักสะสมที่พร้อมจะจ่ายค่าตอบแทนกับสิ่งที่คุณหามาได้ นอกจากนี้ยังมีระบบน่าสนใจอย่าง Battle Pass หรือ Quest ต่างๆให้คุณได้เลือกทำพร้อมของรางวัลอีกมากมายที่คุณจะได้รับจากภารกิจที่คุณเลือกอ้อแล้วก็เข้าเกมมาแล้วอย่าลืมมารับรางวัลล็อกอินรายวันกันด้วยล่ะทุกคนโอเคนะและเรายังมีสัตว์เลี้ยงให้คุณได้สะสมและเสพความน่ารักความเท่ของพวกนั้นไปพร้อมๆกันโอ้ my มีบางตัวขี่ได้ด้วยโอ้ อู้มังกร ขี่ได้ด้วยทุกคน จากนั้นก็ไปลุยกันต่อกับระบบอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าคุณอยากจะเป็นเชฟทำอาหาร หรือเป็นนักตกปลามืออาชีพ หรือจะเป็นนักล่าแมลงมือฉมัง ก็ไปลองกันได้เต็มที่ The Queen ที่จะมอบบล็อก protect สุดขอบฟ้าให้แก่คุณเพื่อนำไปใช้ภายในโลก New World เตรียมพร้อมระเบิดจินตนาการของคุณไปกับโมเดลตกแต่งต่างๆมากมาย และอาหารที่ทำแล้ววางไว้นานแค่ไหนก็ไม่มีทางเน่าเสีย mcdd.app.ip surf และไปดาวน์โหลดเกมเข้าได้แล้ววันนี้ มีสิ่งต่างๆมากมายกำลังรอให้คุณได้ไปค้นพบ